สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการฟ้าวันใหม่นิวส์นะครับเช้าวันอาทิตย์ที่
ครับ 25 มกราคม 2558
ครับวันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ละ
ครับ
เริ่มสัปดาห์ใหม่
สัปดาห์ที่ผ่านมานี่
แป๊บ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 
นะ
นะ
แป๊บเดียวนะครับ
วันไหนที่เรามีความสุขจะเร็วมากนะ แต่ถ้าวันไหนที่เรามีความทุกข์เนี่ยจะยาวนานเสียเหลือเกิน
<laughs> ช่วงนี้พี่สำราญมีความสุข
กลางๆฮะ
<laughs> แต่วันนี้อากาศดีนะพี่สำราญ
ไม่ เมื่อกี้นั่งดูนะ เข้าไปห้องแต่งหน้าโอ้โหหมอกเต็มเลยนะข้างนอก
ผมชอบหนาวประมาณนี้ แต่ถ้าหนาววันนี้ชักไม่ไหวนะ
แต่เธอจะอยู่กับเราไม่นานนะเขาบอก
หนาวประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะไปแล้ว
อยากให้เธออยู่นานๆนะ
ที่แปลกเนี่ยพี่สำราญเมื่อวานนะ
ครับ
ปรากฏว่าที่ปากใต้บ้านเราเนี่ยนะหลายพื้นที่เนี่ยที่พัทลุงก็ทราบว่าอากาศหนาว ที่สงขลาเนี่ย ก็เห็นมีคนที่อยู่ที่นู่นก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กอากาศหนาวประมาณอุณหภูมิก็ประมาณ24องศานะที่ปากใต้ตอนเมื่อวันสองวันเนี่ยนะ
ครับ
เช้าเนี่ยประมาณ24องศาก็ถือว่าสำหรับปากใต้เนี่ย ลงไปเลข2เนี่ยถือว่าอากาศพอหนาวพอสมควรนะครับสำหรับปากใต้ซึ่งเป็นเขตที่มันส่วนใหญ่จะอากาศมีฝนมีร้อนนะ
ครับ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นอากาศอย่างนั้นนะครับก็หนาวกันอย่างนี้ก็ ใจเย็นๆกันหน่อยนะครับ
จะเย็นๆเลยแต่ว่า
มันปาล์มเปิมมั่งอะไรมั่งหลายเรื่องมันพาให้ใจร้อนอยู่เหมือนกัน
ดูหน้าสามวันนี้มันจะเย็นได้ยังไงไทยรัฐหน้าสามวันนี้นี่นะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงดูแล้วมันร้อนๆยังไงไม่รู้
ไทยรัฐหน้า3ก็ปกติของวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นบทวิเคราะห์การเมืองนะซึ่งก็หลายครั้งเนี่ยก็เป็นดัชนีชี้วัดอะไรดีอยู่นะครับ วันนี้ ก็มีวิเคราะห์เหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันลงรายละเอียดกัน
วันนี้เราก็เอาสไตล์เดิมคุณโอนะ
ทีหลัง ครับ
เอาเรื่องการเมืองเป็นหลักก่อนนะเพราะว่าวันนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ after shock นะฮะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่อง
ครับ
คือ เรื่องของการถอดถอน นะเมื่อวานนั้นผลเบื้องลึกเบื้องหลังแต่วันนี้นะตื่นเช้าขึ้นมาก็จะพบ
ครับ
ปฏิกิริยาของกลุ่มต่างๆนะท่าทีท่วงทำนองของแต่ละฝ่ายว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
ไปกันที่ไทยรัฐเลยตัวเป้งเลยนะไทยรัฐเนี่ย
ครับ
นี่เราลืมเอามาเหรอฮะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหายไปไหนครับเนี่ย
สงสัยคุณกับผมแย่งกันอ๋อนี่อยู่ที่พี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
เอามาซ่อนไว้ตรงนี้ <laughs> นะฮะ
ครับ
ไทยรัฐนะฮะเอาซูมเต็มหน้าก่อนก็ได้น้องจะได้ดูแล้วมีความสุขกระชุ่มกระชวยกันบ้าง
ครับ
นะคุณโอยังไม่ได้ดูนะ
ทำไมดูไทยรัฐแล้วต้องกระชุ่มกระชวย
ดูเต็มหน้าเต็มจอก่อนสิ
<laughs> นี่
เต็มหน้าหนึ่งไม่ใช่เต็มหน้าน้อง
ให้หน้าให้เต็มหน้าคือ หน้าหนังสือพิมพ์นะ
นี่น้องจักรจันทร์เนี่ยน้องจักรจันทร์
<laughs> ครับ แกครับ
เอาดูพาดหัวไทยรัฐนะ
ครับ
เมื่อกี้มาลายไทยรัฐน้องจักรจันทร์
ครับ
8 ปีไม่มีคู่
โอ้
สวยเสียเวลาเฮ้ยไปว่าเขาได้ยังไงเนี่ย
โอ้ สวยเสียเวลา <laughs> ยังสวยอยู่8 ปีก็ยังไม่สาย
เขาพาดหัวนี่เพิ่งรู้วันนี่เพิ่งเห็นหน้าน้องจักรจันทร์วันนี้แหละ
ครับ ครับ
นะฮะ
นี่
พาดหัวไทยรัฐ
น่ารัก
บอกว่าถ้าอ้างปรองดอง แล้วยกโทษจะมีกฎหมายไว้ทำไม
โอ้
คุณโอ
ครับ ครับ
ถ้าปรองดองแล้วยกโทษจะมีกฎหมายไว้ทำไม
ครับ
รมว.ยุติธรรมชี้ประเด็นให้สังคมพิจารณาให้ดี สิ่งที่ทำเสียหายหรือไม่
โอ้
โอ้โหนี่เป็นวาทะเด็ดของบิ๊กต๊อก
ครับ ครับ
พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายารองผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ครับ
และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ไทยรัฐวันนี้มาแปลกเพราะปกติเนี่ยการเอาสิ่งที่เรียกว่า wording ทั้งอันเนี่ยนะมาพาดหัวนี่ไทยรัฐจะไม่ค่อยทำนะ
นี่นะฮะขออนุญาตอ่านต่อนิดหนึ่งนะโปรยข่าวไทยรัฐนะ
ครับ ครับ
กลุ่ม 40 สว โต้เสียงเชือดปูท่วมท้นไม่ต้องล็อบบี้เพราะผิดชัดเบรกอดีต 38 สวอย่าเพิ่งเฮเอา
<laughs>
<laughs> นายชนักยังอยู่พีรศักดิ์ หมายถึงรองประธานนะมองบวกอาจเป็นประตูสู่ปรองดองบิ๊กจินขอทุกฝ่ายยอมรับกติกา นะ
ครับ
เอาอีกนิดหนึ่งอ่านต่อหน้า2อยู่ไหนนี่นะฮะ โปรยข่าวไทยรัฐจะยาวมากนะฮะ
ครับเขารวมทุกประเด็น
บิ๊กต๊อกนี่วัดนี่ที่เป็นประเด็นพาดหัว
ครับ
บิ๊กต๊อกโยนสังคมตัดสินถ้าไม่รับผิดจะมีกฎหมายไว้ทำไม วินไทยบอกยังไม่มีคำสั่งห้ามยิ่งลักษณ์ออกนอกประเทศ ภูมิธรรมบิ๊กอ้วนนะฮะของเพื่อไทย
ครับ
ภูมิธรรมเผยอดีตนายกตั้งลำสู้คดีอาญาต่อ ลั่นพรรคไม่ละส่ำกำลังใจเพียบบอกบุคลากรยังมีอีกเยอะ
โอ้โห
เต้นณัฐวุฒินะขอนิ่งไม่เคลื่อนไหวมาร์กจี้สนชแจงเหตุผลสอยปชปยังไม่พอใจนี่
ครับ
นิคมสมศักดิ์รอด อ๋อไม่ยังไม่พอใจประเด็นที่นิคมสมศักดิ์รอดนะ
ครับ
กปปสซัดปูอย่าทำสังคมสับสน บวรศักดิ์สวดมนต์ให้สื่อ จ้องตี
<laughs> ครับ
จ้องด่าย้ำไร้คาถาปราบโกงอยู่ที่สำนึกคน นะฮะสมบัติชี้จุดเสี่ยงระบบเยอรมันทำรัฐบาลเป็ดง่อยคสช.ชัวยุทธศาสตร์ให้บิ๊กป้อมถือไม้เดียวกำกับโอ้โหเนี่ยหลายประเด็นนะ
ครับครับเดี๋ยวประเด็นอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่จะตามเจาะ ให้เห็นภาพให้ชัดอีกสักนิดหนึ่ง
อาจารย์สมบัติ
นะครับ อาจารย์สมบัตินะครับประธานโทษ
คุณเอาอาจารย์บวรศักดิ์
ครับ
กับอาจารย์สมบัติมารวมกันเนี่ย
ผมไป อึ้งอยู่ตรงอาจารย์บวรศักดิ์สวดมนต์เนี่ยแหละพี่สำราญ
ทำไมฮะ
บอกแกนั่งรถมาทำงานเนี่ยนะ
สวดมนต์
นั่งสวดมนต์ในรถเลยคนขับรถตกใจคนขับรถใหม่
เลย
ตกใจเอ๊ะเจ้านายทำอะไรนั่งสวดมนต์อยู่หลังรถเนี่ย ครับ
นะ
อ่ะ
ก็เอาฉบับอื่นเรื่องเดียวกัน
มา ไปเดลินิวนะครับหัวใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดลินิว หัวสีบานเย็นนะครับบอกว่า ยังไม่ห้ามปูบินนอก ปัดบิ๊กตู่สั่งล็อบบี้สนช.ถอดถอน รัฐบาลโวสถานการณ์เรียบร้อยและฟ้องได้ถ้าเห็นไม่เป็นธรรมนะครับ รองประธานสนช.แนะปูฟ้องร้องได้หากเห็นว่าสนช.ถอดถอนโดยไม่เป็นธรรม ย้ำทำหน้าที่โดยไม่มีการล็อบบี้กันและเป็นหน้าที่ที่สนช.ต้องทำเพราะได้รับเรื่องจากปปช.แล้ว เชื่อการถอดถอนไม่กระทบปรองดองเพราะถ้าคดียุติได้ในช่วงแรกๆก็เข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรมและปรองดองได้เร็ว มาร์คเชื่อสาเหตุที่อดีตนายกหญิงถูกถอดถอนเพราะไม่ไปตอบข้อซักถามเอง แนะสนช.ต้องออกมาอธิบายเหตุผลของการถอดถอนต่อสังคม ชี้เรื่องนี้คือจุดสำคัญในการวางระบบเรื่องความรับผิดชอบทางการเมืองในวันข้างหน้า ด้านไก่อูเผยรัฐบาลพอใจสถานการณ์หลังถอดถอนเรียบร้อยดีโวประชาชนเข้าใจการทำงานของคสช.ปัดข่าวบิ๊กตู่สั่งล็อบบี้เผยยังไม่ห้ามยิ่งลักษณ์ไปนอก ขณะที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีมะกันเตรียมเยือนไทยเผยปล่อยให้เรื่องจำนำข้าวเป็นกระบวนการในประเทศพร้อมเลือกใช้ถ้อยคำระมัดระวังเพื่อไม่ให้กระทบความสัมพันธ์ประชาชน ไอ้ปปช.นะครับโทษทีปปช.เผยเสร็จคดีจำนำข้าวเตรียมจัดการคดีสสเสียบบัตรในการแก้รัฐธรรมนูญต่อ
นี่ก็โปรยข่าวนะ
นี่ก็เรื่องเป็น after shock กันไป
คือไทยรัฐกับเดนิวเนี่ยโปรยข่าว
นะครับ ยาวนะครับ
นะโปรยเขาเรียกโปรยลีดโปรยลีดนี่จะยาวนะฮะยาวมากเอามติชนสั้นๆแล้วกันนะพาดหัวนะฮะ
ครับ
จับประเด็นในมุมของสนชนะ มติชนเขาบอกว่าอย่างนี้สนช เต้นนี่ปัดกลั่นแกล้งปู
เต้น ครับ
สนชเต้นคือหมายว่า คือใครล่ะ
ไม่ใช่คุณณัฐวุฒิเป็นสนช.
ไม่ใช่ณัฐวุฒินี่นะฮะ
ไม่ใช่นะครับ
ท้าให้ฟ้องเตือน38สวอย่าพูดมาก 38 สวคือที่โดนถอดถอนเหมือนกันแหละอยู่ในบัญชีถอดถอน
คือโดนยติถอดถอนตอนนี้ได้เข้าสู่วาระของสนช.เรียบร้อยแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ซึ่งหลายฝ่ายก็คาดหมายว่าในเมื่อนิคมสมศักดิ์รอดเนี่ยนะ
ก็เป็นคดีที่ต่อเนื่องกันมาเรื่องคุณนิคมสมศักดิ์คือการ
38สวก็อยู่ในเรื่องของ
แก้รัฐธรรมนูญ
แก้รัฐธรรมนูญเหมือนกันดังนั้นก็คงจะ
คงจะไปในแนวเดียวกัน
แนวเดียวกันนะ
นะครับ
ก็เนี่ยก็เลยโดนเบรกจากสนชบางกลุ่มบางฝ่ายว่าอย่าเพิ่ง
อย่าซ่าอย่าซ่า อย่าเพิ่งซ่า
เฮ นะ เตือน38 สวอย่าพูดมากอาจมีผลคดีถอดถอนหึงบีบสส
ครับ
เพื่อไทยทิ้งพรรคนี่อ้างเงื่อนไข พ้นถูกสอยนปชนะนิ่งยันไม่เคลื่อนสู้ ไม่ต้องอ่านโปรยข่าวเอาพาดหัวพอ
ครับ
ไปกันที่
ไป ไทยโพสต์ไหมนะครับ
ไทยโพสต์
หัวการเมืองสำนักข่าวที่กองเตยไทยโพสต์นะครับ ไทยโพสต์วันนี้เรื่องการเมืองแทบจะเต็มหน้านะพี่สำราญแต่ก็แบ่งแยกย่อยไปเป็นประเด็นนะครับพาดหัวใหญ่ของไทยโพสต์นะฮะข้างบนนะครับบอกว่า ยังไม่ห้ามปูไปนอก แดงยุส่งพานทองแท้เสียบนะสมศักดิ์เจียมคืออาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะซัดสู้เพื่อตระกูลคือซัดคุณโอ๊คนะครับบอกว่าสนช.ยันดำเนินการถอดถอนยิ่งลักษณ์เป็นไปตามกฎหมายหากรู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือถูกกลั่นแกล้ง สามารถฟ้องร้องกลับได้ ขณะที่คสช.ยังไม่ได้สั่งระงับให้อดีตนายกผู้ถูกถอดถอนเดินทางออกนอกประเทศ ด้านเพื่อไทยเสื้อแดงโวยไม่ได้รับความเป็นธรรม ถนัดป้ายสีฝ่ายตรงข้าม กลั่นแกล้งชินวัตรคุณชินวัตรหาบุญพาดนะชินวัตรชูพานทองแท้ลงเล่นการเมืองแต่ศักดิ์เจียมด่าลั่นโอ๊กปลุกเสื้อแดงมาสู้เพื่อตระกูลชินวัตรเหน็บน่านับถือมากเป็นการเหน็บ
อาจารย์สมศักดิ์เจียมใช่ไหม
นะครับ ครับ
นะฮะ
มีภาพใช่ไหมพี่สำราญได้ดูภาพไหม
ที่ภาพที่เห็นอยู่ก็เป็นเวทีสัมมนาเมื่อวานนะ
ครับ ครับ
บรรยายภาพบอกว่าคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองของสปช.นะ ร่วมกับสถาบันปฏิรูปประเทศไทยหรือสปท.
ครับ
นะที่คุณสุริยะใสกตศิลาเป็นผอ.อยู่นะจัดสัมมนารับฟังความเห็นเรื่อง10ประเด็นนวัตกรรมการเมืองไทยที่โรงแรม นะย่านศรีอยุธยานะเมื่อ
ครับ
วานนี้แหละฮะ แล้วก็ล่างลงมาใต้ภาพเอาซะเลยนะ
ครับ
คือพูดซะเลยดีกว่านะฮะ
ที่นู่นโรงแรมเดอะสุโกศล
นั่นแหละผมอุตส่าห์ไม่เอ่ยชื่อแล้วนะ
นะครับ <laughs> เอาสักหน่อย
<laughs> เอาข้างล่างภาพก็พาดหัวนะเลื่อนลงมา บอกว่าสมบัติแฉจุดเสี่ยงรทน บังเอิญให้มันสอดคล้องกับภาพนะฮะ
ครับเนี่ยขึ้นมาแล้ว
สมบัติแฉจุดเสี่ยงรทนระบบเลือกตั้งฆ่ารัฐบาล อันนี้ต้องขยายความกันในช่วงสัมภาษณ์ถ้ามีเวลานะ บอกว่าสมบัติคือหมายถึงอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์นะฮะ
ครับ
เตือนกับดักรัฐธรรมนูญชี้ระบบเลือกตั้งเยอรมันมีจุดเสี่ยงทำรัฐบาลอ่อนแอคล้ายกับรัฐบาลอภิสิทธิ์เพราะพรรคขนาดกลางมีอำนาจต่อรองสูง ยาใสติ่งกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญไม่ตั้งเส้นแบ่งระหว่างอำนาจรัฐและอำนาจทุนเป็นโจทย์ใหญ่ ขณะที่บวรศักดิ์ เทศนาการคอร์รัปชันเป็นการทำบาปที่ยิ่งใหญ่ไม่มีบทสวดมนต์ไหนที่จะทำให้ทุกคนหยุดคอร์รัปชันได้ เพราะเป็นพฤติกรรมของบุคคลเอาศาสนาไปบังคับไม่ได้นี่
ครับ
วาทะจาก นะอาจารย์ดร.ปื๊ด
อาจารย์บวรศักดิ์นี่ไปพูดอีกเวทีหนึ่งนะไม่ได้อยู่บนเวทีเดียวกันเป็นเวทีที่รัฐสภานู่นนะครับครับ
บอก ใช่ ก็ แต่ว่าพรุ่งนี้นี่ ใครสนใจเวทีสปช.ก็เปิดวิทยุหรือเปิดทีวีสภารับชมรับฟัง
ครับ ครับ
2 วันนะคุณโอ เขาจะมา อภิปรายกันว่าด้วยเรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน นะกรรมาธิการเขาศึกษามาแล้ว ให้ที่ประชุมได้อภิปรายกันว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่ามีข้อเสนออะไรเพิ่มเติม
ครับ โอ้ครับครับ
อันนี้ ไปดูวิธีฆ่ามะเร็งร้ายของประเทศ ผ่านมุมของสปช.ในวันพรุ่งนี้นะดูซิว่าคิดตรงกับท่านผู้ชมไหมหรือท่านผู้ชมโอ้โหไม่ได้เรื่องเสนอมาแค่นี้
ครับ ครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะเสนอเพิ่มได้ไหม
นะก็จะได้ว่ากัน เสนอเพิ่มได้
ครับมีเวทีเยอะแยะตอนนี้นะ
บุกไปสภาเลย ตอนนี้เวทีเยอะแยะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเวทีที่จะ
นะ
พูดคุยกันในระดับประเทศนะครับ
เอาแนวหน้าอีกสักฉบับแล้วกันนะเรื่องนี้เรื่องการเมือง
ครับ
นะฮะ แนวหน้า มั่นคงตรงไปตรงมาแนวหน้านี่ นะ สั่งลูกสมุนอยู่นิ่งๆไปก่อน
ลูกสมุนเลยเหรอ <laughs>
อะไรลูกสมุนอะไรเนี่ยนะสั่งลูกสมุนอยู่นิ่งๆไปก่อนอ๋อนี่แมวกบดาน
ครับ
จำนำข้าวทนายปูเครียด นะ มีโอกาสลุ้นคุกในศาลฎีกาขนทีมกฎหมายสู้คดีเต็มที่ ไก่อูพอใจวันถอดถอน ปัดใบสั่งบิ๊กตู่เชือดยิ่งลักษณ์นะ ปัดก็คือปฏิเสธ
ครับ
คล้ายๆบอกว่าเนี่ยที่
ไม่ได้มีใบสั่งไปจากท่านนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดนะครับก็หลายคนก็ประสานเสียงกันนะพี่สำราญว่า
ไม่ได้มีใบสั่ง นะ
เบื้องหลังเบื้องลึกของการ ลงมติคะแนนเสียงท่วมท้นอย่างนี้เป็นเพราะว่า น้ำหนักของหลักฐานพยานที่ปปช.ทำไปนั่นเองนะครับ
แต่
แล้วประกอบกับคุณปูเนี่ยก็พลาด
คุณปูนะ
ครับพลาดไม่ไปตอบข้อซักถาม
ปูยิ่งลักษณ์นี่นะ
ปูยิ่งลักษณ์นะ
ถ้างั้นในแนวหน้าวันนี้ฉบับนี้วันอาทิตย์นี่ผมแถมมาอีกสักปูหนึ่ง
ครับ
ไปเปิดดูหน้า3นะ
ครับ
เขาจะประจำวันอาทิตย์นะคอลัมน์เส้นใต้บรรทัดโดยคุณปู
ปู
ฟ้าวันใหม่เนี่ย
ปูฟ้าวันใหม่ปูจิตรกร
ปูแนวหน้า นะ
จิตรกรบุษบาครับ
ใช่ <laughs> นะชื่อบทความสู้ด้วยมารยาสาไถป้ายต่อไปก็คือคุก
โอ้
เอ๊ะเขียนถึงใครนี่นะ
ครับ
แต่ตบท้ายว่าอย่างนี้นะ เดินหน้าต่อครับคุณยิ่งลักษณ์ วงเล็บปูหรือเปล่า เดินหน้าต่อไปครับคุณยิ่งลักษณ์ กอไก่คดีอาญาจากสำนวนปปช.กับอัยการสูงสุด ขอไข่
ครับ
คดีแพ่งจากกระทรวงการคลังที่จะเรียกค่าเสียหาย คอควาย คดีที่ชาวนาฟ้องฉ้อโกงเอาไว้
ครับ
ตบท้ายบอกว่า จะสู้จะอยู่หรือท้ายที่สุดจะหนีคดีเหมือนพี่ชายคงได้รู้กันล่ะครับ
พี่สำราญพอจะเห็นแนวไหมตกลงจะสู้จะอยู่ หรือจะหนีคดีตามพี่ชายเนี่ยคิดว่าอย่างไงหลายคนถามมาเหมือนกันเอ๊ะอ่านใจดูดิ
ก็ดูกันช็อตต่อช็อตครับเรื่องแบบนี้นะฮะ
ยังยาวๆนะ
ยังยาวๆแต่ว่าที่น่าสนใจผมอยากขีดเส้นใต้ซ้ำกับคุณปูจิตรกรก็คือว่า
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยนะฮะเราเห็นว่า มักจะมองชั้นเดียวกันว่าคุณยิ่งลักษณ์หรือคุณปูเนี่ยนะ จะโดนเรื่องเดียวเฉยๆก็คือเรื่องอะไร เรื่องคดีอาญา
ครับ
แต่ทางแพ่งนี่ทุกคนลืมนะ
ครับ
เมื่อคืนก็มีคนถามผมแล้วพี่สำราญแล้วจะโดนแพ่งไหมเนี่ยผม ถ้าโดนแพ่งปปช.ก็ต้องแจ้งเรื่องนะ ไปที่สร.สำนักรัฐมนตรี
ครับ
สำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
ก็ต้องให้นายกตู่เนี่ยนายกลุงตู่นี่ ว่าจะเอายังไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ ถ้าผิดแล้วนี่ต่อไปจะมีข้อหาทางแพ่งไหม อันนี้ปปช.ก็คง
ที่จริงก่อนหน้านี้ก็เคยมีการเคลื่อนไหวพี่สำราญจำได้ไหมอาจารย์แก้วสรรอธิโพอะไรเนี่ยก็มาพูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วก็อีกนิดหนึ่งในอีกคดีหนึ่งเรื่องเดียวกันแต่อีกแยกคดีหนึ่งก็คือคดีที่ปปช.ไปชี้มูลความผิดอดีตรัฐมนตรีนะครับก็มีเรื่องแพ่งด้วยนะครับเนี้ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องตามเฉ่งตามบี้กันละนะครับหลายคนก็บอกว่าแหมนักการเมืองหรือว่าพวกผู้มีอำนาจเนี่ยมาทำให้ประเทศเสียหายไปถึง
ใช่ใช่ ครับ นะฮะ
6-7 แสนล้านเนี่ยนะ
ครับ
จะให้ประชาชนมาชดใช้ความเสียหายควักเนื้อกันเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องประเด็นที่จะต้องติดตามกัน
นะ ครับครับนี่ก็ ข่าวอื่นๆนะฮะข่าวอื่นผมสนใจข่าวนี้ในเดนิวคุณโอ
ครับ ครับ ครับ
นะ ในเดนิวส์นะครับ รู้สึกจะเป็นฉบับเดียวที่ปรากฏข่าวนะ
กับภาพทางด้านซ้ายมือนะครับ
ล่าสุดเราก็ยังไม่สามารถเช็คได้เดี๋ยวตอนพักเบรกพักช่วงนะก็
ครับ
จะลองเช็คดูว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะ เรื่องของตัวประกันชาวญี่ปุ่นนะ
ครับ
ก็ในภาพของเดนิวนะ มีแต่บรรยายภาพนะแล้วให้ไปอ่านข่าวหน้า8 นะฮะ
ครับ
ในบรรยายภาพนี่ภาพก็จะเห็นว่านี่แหละฮะ บอกว่าค่าตัวประกันญี่ปุ่นเว็บไซต์ของกลุ่มหัวรุนแรง IS เผย แพร่ภาพนายเคนจิโกโตะตัวประกันชาวญี่ปุ่น ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ส่วน นายฮา รุนะยูกาวะ ภาพเล็กนะฮะ
ครับ
ตัวประกันอีกคนถูกสังหารแล้ว พอไปดูข่าวนี่ก็ นี่แหละครับ ประมาณว่าอย่างนี้ นะคุณโอท่านผู้ชมครับ
ครับ
นะเว็บไซต์อันนี้บอกว่ามีการแพร่ภาพ
ครับ
ว่าถูกฆ่าไปแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เหลืออีกคนหนึ่งขอ เปลี่ยนข้อต่อรองเป็นให้ปล่อยตัวนักโทษ ของ IS นะ
ครับ
แลกกับตัวประกันชาวญี่ปุ่นที่เหลืออีกคนหนึ่ง
ครับ
แต่ต่อมาไอ้คลิปนี้ก็ถูกลบออกไป
ถูกลบออกไป
มันเลยไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะครับ
ตกลงไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเพราะว่าสาเหตุเนี่ยฮะคลิปมันโดนลบออกไปในเวลาไม่นานเท่าไหร่เลยนะครับ
ใช่ ก็คือท่านผู้ชมก็คงรู้ดีว่าตัวประกัน2คนเนี่ยนะฮะเราก็นำเสนอมาโดยลำดับว่า นะฮะค่าตัวที่ IS เรียกนะฮะ
ครับ
6,400 ล้าน
ครับ
นะแลก
อันนี้คิดเป็นเงินไทย
คิดเป็นเงินไทย
เงินบาทนะ
ซึ่งทางญี่ปุ่นก็โอ้โห นะเสียงหลงตอนนี้ก็คือหาทางช่วยกันอยู่ว่าจะทำยังไง
ครับ ครับ
นะฮะ ก็ยังไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วนี่นะฮะ
ชะตากรรมของทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ
สองคนเนี่ยนะ
แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นยังไงในปัจจุบันเนี่ยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
ครับ
ภาพนี้เกิดจากภาพในเว็บไซต์ที่เผยแพร่มาไม่นานแล้วก็โดนลบออกไปนะครับก็
นั่นถือครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจโลกทุกวันนี้จริงๆนะพูดถึงนะ บ้านเราเนี่ยน่าอยู่ที่สุดแล้ว
ครับ
นะ บ้านเราถ้าไม่โกงไม่กินไม่ เห็นแก่ตัวกันมากนะน่าอยู่ที่สุด
ครับ
ผมว่าในโลกนี้นะ หรือจะมีอีกไหม ภูฐานภูฏานสู้เราได้ไหม
ก็เดี๋ยวนี้ก็ภูฏานภูฏานเนี่ยก็สังคมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับหนี้สินสาธารณะเนี่ยหนี้สินของประเทศเนี่ยก็เริ่มเยอะขึ้นเหมือนกัน
บ้านเราถ้าไม่โกงไม่กินกันนะอยู่กันนะอย่าเห็นแก่ตัวกันมากอย่าเอาแต่ใจ
ครับ
นะเดี๋ยวนี้ เหม็นหน้ากันนิดเดียวก็ยิงกันแล้วอะไรต่างๆนะมัน
เยอะๆกลางถนนเดี๋ยวนี้นะเดินในตลาดวันก่อนที่ นครศรีธรรมราชเนี่ยเห็นไหม เช้าๆในตลาดนะมากินข้าวต้มกันมองหน้ากันไปมองหน้ากันมายิงกันกลางตลาดเนี่ยก็มีเดี๋ยวนี้สังคมเนี่ยมันใจร้อนกันเหลือเกินนะครับนี่ก็ถ้าใครใจร้อนมากคิดว่ายังไงก็แนะนำวันนี้ไปอ่านข่าวท่าน อาจารย์บวรศักดิ์ดู อาจารย์บวรศักดิ์ก็พูดเรื่องนี้เยอะนะ
ว่า
เรื่องการสวดมนต์การมาทำจิตใจเรื่องการแผ่เมตตาให้แก่กันและกันกับคู่ที่ขัดแย้งกันอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นการมาเตือนสติสังคมนะครับ
ครับข่าวอื่นที่ควรสนใจมีอะไรบ้างฮะ
ข่าวอื่น ที่ควรสนใจก็กลับมาที่
ก็ผมว่าอย่างนี้ผมนี่มีโฆษณาให้โพสต์ทูเดย์เขาหน่อย
ครับ อ๋อครับครับครับ
นะฮะ โพสต์ทูเดย์วันนี้ใ น section B นะน่าสนใจนะคุณ
Section B ครับ ครับแต่เขาจ่อหัวไว้ที่มุมบนนะพี่สำราญที่ Section A เนี่ยเหมือนกันนะครับ
นะ นะ โพสต์ทูเดย์เหรอจั่วไว้ตรงไหนฮะจั่วไว้ด้านบนเหรอ
ครับ ครับด้านบน
อ้าวทางนั้นโฟก
โฟกัสมีไหม Post Today ข้างล่างนะ
ซูมมาหน่อยนะ
Post Today นะครับมุมบนที่มีรูปผู้หญิงอยู่นั่นแหละนะครับ
อ๋อนี่
ครับ
นะ จะเห็นผู้หญิงนะฮะนี่นะฮะ ตรงโลโก้เราพอดีเลยฟ้าวันใหม่นะฮะ
ครับขยับตรงนี้โลโก้หน่อยผู้หญิง
โลกไซเบอร์ ทำสังคมที่ขาดการกลั่นกรองนะ
ครับ
แล้วด้านในเมื่อเราพลิกไปก็จะพบกับที่ในมือผมนี่คุณโอนะฮะคุณถือหน่อยนะฮะ
ครับ นะครับ
เป็นบทสัมภาษณ์เปิดใจนะ คนที่เรารู้จักดีเราคุ้นหน้า
ครับ
นะฮะ คุณติ่งมาริกา
บุญมีตระกูลมหาสุข
มหาสุข มหาสุขคือนามสกุลสามี
ครับ
นะฮะ คุณติ่งก็เปิดใจเลย
ครับ
กรณีที่นั่นแหละม
ครับที่มีคลิปออกไปนะครับแล้วถูกเผยแพร่
ี
รูปผู้หญิงกับผู้ชายกำลังมีอะไรกันนะครับแล้วก็
แล้วก็
มีคนไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียแล้วอ้างว่าเป็นคุณติ่ง
ผมอ่านดูแล้วคร่าวๆนะครับก็ทราบว่าคุณติ่งก็เล่าให้ฟังว่ามันอะไรยังไงเงี้ยนะ
ครับ
และที่สำคัญบอกว่าตอนนี้คือไปแจ้งความอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังใช้คำว่าไล่ล่าแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วรู้ตัวแล้วด้วยว่าเป็นคนต้นเหตุที่ โพสต์กันกระหน่ำนะฮะ
ชื่ออะไรเนี่ยรู้ด้วยนะครับ
พลอากาศเอก พลอากาศเอก
ครับรู้หมด
รู้ที่มา
รุ่นไหนเรียนรุ่นไหนเนี่ยรู้
เรียนรุ่นไหนนะ
ครับ
แล้วคุณติ่งก็บอกว่า เห็นว่ากำลังวิ่งหาผู้ใหญ่อยู่ไปต่อรอง
ครับ
นะแต่คุณติ่งก็บอกว่า เรื่องนี้ให้ดำเนินการไปเต็มที่เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็โดนสามเด้งแน่ นะฮะผิด
สามเด้งคือ
พรบคอมพิวเตอร์
โอ้ครับ
หมิ่นประมาท
ครับ
แล้วก็จะฟ้องแพ่งด้วย
โอ้ ครับ
ตอนนี้กำลังคำนวณจะเอาสักกี่ล้านดี นะฮะ
แต่ว่าอันนี้ก็พูดกันจริงๆแล้วก็การันตีไหนๆก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาบางคนอาจจะฟังบางท่อนบางประโยชน์แล้วก็เข้าใจผิดไปนะครับอันนี้ยืนยันได้เลยนะครับว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่คุณติ่งหรอก
ครับ
นะครับหน้าตาเนี่ยไปดูเนี่ยมีคนที่ดูนะผมอาจจะไม่ได้ดูนะ มีคนไปดูว่าให้พิจารณาเนี่ยจมูกก็ไม่ใช่คุณติ่งแล้วนะครับก็เป็นการใส่ร้ายป้ายสีกัน
คือมันไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่นะฮะ
วิธีการสกปรกนะครับ
ก็แต่ว่าคุณติ่งก็พูดดีให้ข้อคิดให้เตือนสตินะคนที่อาจจะนะอาจจะมีความสุขขอถ่ายไว้เก็บไว้ดูเล่นหน่อยถ่ายตัวเองก็มีนะแต่ว่าสุดท้ายนี่นะ
ครับ ครับ มันหลุดออกไป
มันหลุดออกไปนี่มันก็เสียหาย
มันหลุดออกไป ครับ
แล้วก็โลกไซเบอร์ปัจจุบันมันก็บางทีก็ขาดสติขาดการกลั่นกรองอย่างที่คุณติ่งให้สัมภาษณ์นี่แหละ
ครับข่าวอะไรพอจุดพลุขึ้นมาก็เชื่อกันเฮกันไปนะครับ
ส่วนแท็บลอยด์ไทยโพสต์นี่
ครับ
นะฮะเอาชูหน่อย
แท็บลอยไทยโพสต์ช่วยดูนะครับวันนี้ นะครับมาข้างหน้าเนี่ยซูมมาเลย นะครับแท็บลอยไทยโพสต์แท็บลอยไทยโพสต์เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นการเจาะประเด็นนะครับวันนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าถอดถอน ยังไม่จบ ถอดถอนยังไม่จบสัมภาษณ์สองคน
สัมภาษณ์ อาจารย์ทวีศักดิ์
ด้านซ้ายเนี่ยอาจารย์ทวีศักดิ์สูกะวาทินอันนี้เป็น
สู ทกวาทิน
สูทกะวาทินอันนี้เป็น
สนช.
สนช.ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะก็เป็นคุณสิงห์ชัยทุ่งทอง
ครับ
ปริญญาเอก จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะ
เหรอ
ดร.สิงห์ชัย ทุ่งทอง นี่เป็นอยู่ในทีมที่ปรึกษาด้านกฎหมายของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ
ไม่ใช่มั้งคนละสิงห์ชัย
เอา
โอ้
อันนั้น ใช่ป่ะ
อันนี้คุณสิงห์ชัยทุ่งทองก็เป็นสสวเก่า
ครับ อ๋อครับครับครับประธานโทษประธานโทษ
นะ อันนี้นี่ก็เป็นเดี๋ยวนี้เป็นสนชหรือสปชผมลืมซะแล้ว นะ
อันนั้นคุณสิงห์ทอง
นะฮะ ก็เป็น อ๋อเป็นหนึ่งใน38 สวที่จะถูกดำเนินคดี
ครับครับครับคนละคนคนละคนอันนั้นคุณสิงห์ทอง
อันนั้นอาจารย์
ครับ
เป็นด็อกเตอร์
ครับ
ก็ตามนี้แหละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาดูกันสักนิดหนึ่งเรื่องกิจกรรมดีๆที่เราต้องนำเสนอเป็นข่าวแรกก็คือเรื่องของการ นะ สถาบันออกแบบประเทศไทยร่วมกับฟ้าวันใหม่ในการจัดโครงการคิดสร้างชาติ
ครับ
น่าสนใจครับช่วงหน้าครับ
ครับ